5 ท่า
ลดพุงแบบง่ายๆ
ท่าที่1นะคะนำมือเท้าสะเอว มือขวายกขึ้นค่ะโน้มตัวฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้โน้มไปข้างละ 15 ครั้งค่ะ
ยกแขนขวาขึ้น นำเข่าด้านซ้ายมาชนกับศอกด้านขวา ทำแบบนี้สลับกัน 30 ครั้ง เริ่มค่ะ
ท่าที่3นะคะนำมือประสานกัน ยกขาซ้ายขวาสลับกัน 30 ครั้งค่ะ
ท่าที่ 4 ค่ะ กางแขนขึ้น หมุนไปทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาค่ะ สลับกันทั้งหมด 30 ครั้ง โอเค เริ่มค่ะ
ท่าที่5นะคะนำแขนซ้อนกันพร้อมแยกออก แล้วก็พร้อมยกขาซ้ายขาขวาสลับกัน 30 ครั้งค่ะ
5 ท่าง่ายๆ ลดพุงสามารถทำได้ที่บ้าน วันนี้พวกเรา
เฮลท์แคร์ดูแลคุณขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ